สวัสดียามเช้า อากาศยามเช้าวันนี้ ครึมๆครับคล้ายฝนจะตก หนุ่มอุบล ลงมนต์ฮักสาวอุดร เมื่อลมหนาวปีก่อน เจ้ามาฟ้อนงามสิ่งสีเมือง ปากแดงแก้มขาวผูกผมยาวใส่โบสีเหลือง มัดใจบ่าวคนต่างเมือง เจ้าบ่เคืองผิวกามมันนอ แลกสอขอสอ ขอที่อยู่ยามหูจากกัน ใกล้ชิดอยู่เพียงวาน ต้องจากกันเพราะงานอายรอ มัวสบจากกันเกือบบ่ทันรถบขส ก่อนลาบอกอายให้รอ ออกจะมอผู้สาวอุดร แก้มอ่อนๆสาวอุดรธานี หนุ่มอุบล คนนี้ คอยข่าวคนดีด้วยใจอาวรณ์ ยานบ่าวสกล ไหลมาปนชิงหักไปก่อน กราบร้ายแรงขอพรบอกสาวอุดร อย่าใจว่าปวน หนุ่มอุบล ยอมทนด้วยคำว่ารอ ให้เดียวเขียนจอมอ ส่งแล้วรอรอเจ้ารู้ตน วอนหลวงประจักษ์ โปรดพิทักษ์รักลูกทุกคน ขึ้นชื่อหนุ่มเมืองอุบล ให้ได้เป็นลูกเขยอุดร ฝนจะมาแล้วเพื่อน ฝนจะมาแล้วเด้อขออนุญาตปิดเครื่องกันเด้อฝนจะตก